มีอะไรก็บอกเขามา
จริงอ่ะเห็นชอบเด็กไม่ใช่เหรอ
จริงวะเนี่ย
เขาอยากจะบอกเต็งนานแล้วแหละ
ว่า
ว่าเขาไม่ได้ท้องกับเต็ง สวัสดีค่ะมาพบกับโฟมนะคะในช่อง PondFom channel คือจะบอกว่าไม่ได้ทำคลิปมาแบบนานมาก คือตั้งแต่แบบมีโควิดเข้ามานะคะ ก็น่าจะประมาณสี่เดือนแล้วนะคะ ที่ไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เจอปอนเลยนะคะ ก็ครั้งนี้นะคะก็มีโอกาสที่ได้เจอปอนนะ ก็เพื่อนๆสังเกตไหมว่าทุกคลิปแบบปอนจะเป็นคนแกล้งโฟมทุกคลิปเลยเว้ย คือบางทีอ่ะมันแกล้งเราอ่ะเรารู้สึกแบบไม่โอเคนะ ไม่โอเค แล้วก็แบบบางทีมันก็เจ็บจริงๆนะเว้ย เราก็เลยจะมาเอาคืนมันนะคะในคลิปนี้นะคะ คือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เป็นเพื่อนในเฟซของปอน่ะจะรู้ดีว่ามันน่ะเป็นคนรักเด็ก นางอะรักเด็กมาก คือในเฟซของมันน่ะจะมีแต่รูปเด็กนะคะเยอะกว่ารูปเมียของมันอีก คือครั้งนี้เราก็เลยจะมาแกล้งมันนะคะ บอกมันว่าโฟมท้อง
ฟู ของ
<laughs> คือแบบแค่คิดก็แบบสะใจแล้วอะอยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง คือมันจะดีใจขนาดไหน แต่ว่าคือเพื่อนๆรู้ไหม คือโฟมกับปอนไม่ได้เจอกันมาตั้ง สามสี่ เดือนแล้วอะ แล้วเพราะฉะนั้นแบบเราจะท้องกับใครอะ เออ แค่คิดก็แบบว่า สะใจแล้วอะ เออ เออ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่อง PondFom channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวโฟมขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่นะคะ ที่เซเว่นนะคะ
A few moments later.
ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่เซเว่นแล้วนะคะ จะบอกว่าตอนนี้คือเป็นเวลาแบบเช้าตรู่เลยอะ เออ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อดีกว่าปะก่อนอื่นนะคะ ต้องใส่แมสก่อน ต้องใส่แมสก่อนนะคะ ทุกครั้งเลยปะที่ตรวจครรภ์อยู่ไหนวะ อันไหนอะคือมีหลายยี่ห้อมาก ไม่ใช่ดิ ยังมองไม่เห็น อยู่ตรงไหนคะ <laughs> ใส่แมสผิดข้างว่ะ คือตอนนี้นะคะก็ได้มาเรียบร้อยแล้ว
A few moments later.
ตอนนี้นะคะโฟมก็มาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ พร้อมกับไอ้นี่ ที่ตรวจครรภ์เรามาแกะกันดู ไม่เคยใช้นะ ดูดูกัน มันคืออะไร ใช้ง่ายกว่า เพียงขั้นตอนเดียวไม่ต้องใช้ถ้วยรองปัสสาวะ ถูกต้องมากกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คือมันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้ นี่เลย อุปกรณ์ของเรานะคะ จัดไปนะคะ ปากกาแดงนะคะ จากที่มองมันจะเป็นแบบแดงๆอมม่วงๆปะคือเราต้องผสมสีปะถ้าให้มันจะเนียนๆนะเฮ้ยแงะออกได้อ่ะเฮ้ย หักอ่ะ คือมันคงไม่สังเกตหรอกมั้งว่า อันนี้มันหักอ่ะ เฮ้ยได้อยู่เห็นปะเนียนไหมอันนี้มันจะแดงไปอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเออสีน้ำเงินเดี๋ยวจะเอาสีน้ำเงินอ่ะผสม โอเคเนี่ยอันนี้คือโฟมทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไงเนียนอยู่เหมือนกันเนาะ เออโอเคตอนนี้คือแบบพร้อมเอาคืนแล้วอะแต่ไม่รู้มันตื่นหรือยังเพราะว่าวันนี้โฟมมาตื่นแต่เช้าไงไปซื้อไอ้เจ้าเนี่ยมาโอเคเดี๋ยวเราจะไปแกล้งมันกันนะคะด้วยการบอกว่า โฟมท้องไป ค่ะตอนนี้นะคะโฟมก็อยู่ในห้องแล้วนะคะคือเมื่อกี้เพิ่งปลุกปอนไปอาบน้ำเว้ยตอนนี้นางเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเราจะมาเซตกล้องกันนะคะ จะไว้ที่ไหนดีอะ ต้องวางหลบๆอะต้องวางหลบๆมันอะ ตื่นเต้นอะตื่นเต้นมากเลย ตอนนี้ก็คือรอมันไง เราจะบอกข่าวดีกับมันข่าวดีหรือข่าวร้ายก็ไม่รู้นะ ท้องไม่ใช่ลูกมันนะเว้ยต้องทำหน้าไงวะ
กางเกงมันเริ่มเล็กแล้วอะ
เต้ทำไมอาบน้ำนานจังเลยอะ
เอ้ยสะอาดหอมๆไงจ๊ะ
เต้เขามีอะไรจะบอก
บอกอะไรอะเขาเปียกตัวเปียกอยู่เลยเนี่ย
ไม่นั่งเนี่ย
เช็ดหัวให้หน่อยดิ ให้เขาใส่เสื้อผ้า ใส่แขนยาวดีป่ะวันนี้
แต่เต็งอะ
ยาวดีกว่าตัวนี้ละกัน
หนาวเหรอ
กันดำไงเดี๋ยวออกไปข้างนอกใช่ปะล่ะ
ผมนี่เปียกตลอด
ยาวแล้วอะ
เดี๋ยวเขาตัดให้
อยากให้ อยากให้เต็งตัดอยู่เนี่ย แต่เต็งตัดมันแหว่งแน่เลย
หล่อยังวะเนี่ย
เขามีแต่ปัดขึ้น
อ่ะไอ้
ปัดให้โดนตาทำไมหรอ เดี๋ยวไปออฟฟิศก่อนเนาะ
อืมทำอะไรอ่ะไปลงฟุตเหรอ
มัน มันมีประชุมงานไงเดี๋ยวต้องไปประชุมก่อนว่ามันวางแผนถ่ายวาง อะไรยังไง
ไม่มีอะไรจะบอกเต็งอ่ะ
บอกว่า ไอ้ซื้อที่นี่ผมใหม่นะเห็นละ
ไม่ใช่ อยากฟังยัง
ทำไมมีอะไรอะ
อยากฟังยัง
มีอะไรก็บอกเขามา
อัน แน่
อะไรอ่ะ
แต่เขาไม่ใช่ดูอย่างนั้น รู้ไหมคืออะไร
แตงฉีม่วง
<laughs> เอาดีๆจริง
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
จริงอ่ะเห็นชอบเด็กไม่ใช่เหรอ
จริงปะเนี่ย
โอ๊ยจริง
จริงเหรอ
จริง
จริงปะเนี่ย
จริงเขาจะไปโกหกจริง
วันไหนเนี่ย ตรวจวันไหน
ตอนนี้ตอนเช้าเลย
ตอนเช้าครับหลับเหรอ
ก็แอบตรวจไงใครมันจะมาแกล้งเต็งเนี้ย สองขีดจะชัดเลย
อยากมีมานานแล้ว
อ้าวโอ้ย
เอาแบบว่าเหมือนลูกพี่บีม
ลูกแฝดเหรอ
หรือใครดีวะเออดีวะ
โอ้ย
เอ้ยมันไม่รู้อะเนาะ
โอ้ยไม่
เพิ่งมาใหม่มันก็ไม่รู้อะ
อืมดีใจปะดีใจปะ
เขาตั้งเตรียมตั้งชื่อไว้ตั้งนานแล้ว
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ฟอนต์ไง
ฟอนต์เหรอ
ปอนกับโฟมก็มีตัว F ไม่ใช่มี for fun
ถ้าเป็นลูกแฝดอะ คิดคิด
ก็ฟอนต์กับโป๊ป <laughs> เหมือนพี่โป๊ปเลย
ตลกละ
<laughs> เราเอาหล่อแบบพี่โป๊ปเลย
ตลกละ
อ้า
เป็นคุณพ่อใช่ไหม
ว บอกใครยัง
เป็นคุณพ่อใช่ไหมจะเป็นคุณพ่อละ
อืมพ่อดิ
เออ ดีใจทำมันดีใจ
เขาบอก
เต็งอย่าพึ่ง
ทำไมอ่ะ
ทำอะไร
เขาบอกพ่อแม่
เขาก็มีเรื่องอะไรจะบอกเต็งอีกอีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
อะไรอีกอะ เนี่ยข่าวดีแล้ว
เขาอยากจะบอกเต็งนานแล้วแหละ
ว่า
ว่าเขาไม่ได้ท้องกับเต็ง
เอาดีเอาดีเอาดี
ก็เราไม่ได้มีอะไรกันตั้งสี่เดือนแล้วอะ
น้องอะใคร
เขาว่าเขาจะบอก
มั่วเหรอ
เขาไม่เขาว่าเขาจะบอกเต็งนานแล้ว
ว่า มีคนอื่นเงี้ยเหรอ มีคนอื่นเหรอ
อืมไม่เต็ง
เอาดี
ก็ตามที่เต็งคิดอะ
ๆแล้วทำไมไปมีคนอื่นได้ไงมัน
ก็ ก็
ก็อะไร
ก็เราไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วอะ
มันทำไมอ่ะมันต้องไปมีคนอื่นเงี้ยเหรอ ไม่
เต็ง
อืม
เต็งร้องไห้เหรอ
เอาไง จะเอาไง
ฮะ ก็เลยเต็งอะ
เต็งไปบอกที่บ้านเต็งไป แล้วเต็งค่อยมาคุยกับเขาดีกว่าว่าจะเอาไงเต็งไปปรึกษาที่บ้านเต็งดีกว่าปะ
แล้วเขาบอกเต็งคนแรกไงนะ
ก็ดีแล้วไงเขาจะได้ไม่โง่ไงเข้าใจปะ เขาได้ไม่โง่ไง แล้วก็ไปมีคนอื่นไปมีอะไรเนี่ยนะ
มันว่าแค่ครั้งเดียวเอง
กลับบ้านไปเดี๋ยวเขาไปส่ง แล้วแต่งก็ไปคุยกับพ่อแม่เองไปไป
เอง
ไปดิ
เขาไม่กล้าบอกใครอ่ะ
หรือจะให้เขาโทรไปบอกพ่อแม่เต็งอะ
ไม่เอา
มันก็ต้องบอกอะไป มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้ว
เอง
ไปคุยกับแม่พ่อไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไป ไปไป
ไม่เอาเต็งเต็งเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขอหยิบของก่อนแป๊บนึง
เอา เดี๋ยวยังไง
เสร็จแล้
เออนั่ง
ว <laughs> ชอบแกล้งเขาดีนะ
ตลกเหรอ
ชอบแกล้งเขาไงใช่ไหมปอนอ่ะแกล้งโฟมทุกคลิปเลยเว้ยแล้วเป็นยังไงอะตอนเนี้ย
ก็
รู้สึกยังไง
จะร้องไห้ไง
รู้สึกยังไงอ่ะบอกเลยรู้สึกยังไง
ก็จะร้องไง
ลองปะดูตาแดงเลยชอบทำให้เขาเสียความรู้สึกอะ
มันไม่เหมือนกันเต็งทำแรงกว่า
<laughs> ดูหน้าดิดูหน้าดูหน้าปอน
แต่แรงไปอ่ะ
ทีหลังก็อย่าแกล้งเขาทีหลังก็อย่าแกล้งเขา
ท้องกับคนอื่นเนี่ยนะ
ใครจะไปท้องกับคนอื่นกูอยู่คนเดียว
ไอ้เฟี้ยวเลยว่ะคลิปเนี้ย
เฟี้ยวดิเฟี้ยวดิโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโฟมขอตัวไปปลอบปอนก่อนด้วยดินางนางนางตาแดง
เดี๋ยวเจอกันใหม่ถ้าอย่างเงี้ย
โอเคค่ะก็ยังไงนะคะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามนะคะช่อง
พูดเองเลย
ช่อง PondFom channel ด้วยนะคะก็ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะต้องคอยติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบายบายหน่อย
เอาคืนแน่